มึงจะเปิดอีกนะมึงอะ โหมันอะไรวะเนี่ย
โยนเพื่อนสวัสดีทุกคนเลยมาพบกันอีกครั้งกับผมเบนฟิลลิปทุกคนเห็นรถคันสีแดงๆไหมนั่นมันก็คือรถของเอเลียสนั่นเองเราจะจัดการกับมัน
ส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ฉันเองนะ
ใช่เราจะมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับคริสตัน เพราะว่าเขาเคยทำภารกิจแกล้งเกี่ยวกับรถมาแล้วไม่เอเลียสจะชนเหรอเนี่ยว้าวพระเจ้าช่วย
เฮ้ยชิบหายแล้วกู
อะไรเนี่ยเราจะทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นแหละคือแผนการของเราซึ่งเราจะดัดแปลงรถของเอเลียสนิดหน่อยโดยการเปลี่ยนชิ้นส่วนบางอย่างที่ใช้ควบคุมไฟ ใช่ตัวนี้แหละแล้วมันคืออะไรล่ะมันจะทำให้ระบบไฟฟ้าในรถนั้นรวนไปทั้งคันเลยละและกุญแจรถอยู่กับเราแล้วนี่เอเลียส ขับขี่ปลอดภัยจากพี่ชายนะ ขอโทษน้องชาย
โอเคแล้วฉันจัดการให้เองนะเบน
นี่นะเป็นตะกล้องลืมกล้องได้ไงเนี่ย
อ๋อลืมไปได้ไงวะโอเคเปิดฝากระโปรงก่อนแล้วกัน เครื่องสวยนะเนี่ยตัวนี้คือตัวเดิมนะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไว้ ขอโทษน้องชาย <laughs> นายดูนั่นสิกระจกมันเลื่อนลงเอง
จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยใครมาเปิดกระจกกูวะ
ไม่ทันไรก็ออกอาการแล้ว
เอ้าแต่มันเปิดรถไม่ได้เนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย
เอเลียสงงใหญ่เลย
รถกูมันเป็นอะไรวะ รถกูก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะเนี่ย โอเคเอ้า
ทำไมอยู่ดีๆรถมันก็หยุดนะ เอ้าอยู่ดีก็ไปนั่งของเขาวะเนี่ย จะมาไปไม่ถึงไหนแน่ๆเลยวะ
เอ้ารถกูเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีมันก็ดับไปเลยดิเนี่ย จกแม่งก็เปิดเองอีก
ฉันว่าวันนี้มันไม่ถึงไหนหรอกฉันว่า
อะไรวะ มึงจะให้กูซิ่งใช่ไหมเนี่ย
โว้ยเอเลียสขับเร็วมาก
สงสัยจะโกรธแล้วมั้ง
เอา กูจะได้ไปไหนวะในวันนี้นะ มึงเป็นอะไรรถฝนก็ไม่ตกยังปัดน้ำฝนเองอีกเอาเข้าไป แม่งไปทีละก้าวทีละก้าวคิดว่าเดินจงกรมหรือไงวะ
ดูเหมือนว่าหน้าต่างข้างบนก็เปิดด้วยนะ
กูไม่อยู่ละมึงจะอยู่มึงก็อยู่คนเดียวแหละ ตกลงมึงเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ยอาการนี้กูว่าช่างปวดหัวแน่นอนเอ้าพอกูมาจากรถแม่งไม่เปลี่ยน เอาเฮ้ย ไปก็ได้วะผีเข้าสิงรถเนี่ยเอาอะไรวะ
โอเคตอนนี้เราตามเอเลียสออกมาดูเหมือนว่าเขาจะจอดอยู่ข้างหน้าของเรานี่แหละ นี่นายก้มทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเอเลียสจะเห็นไง
อ๋อโอเค
เขาจอดทำไมอ่ะ
สงสัยรถมาจอดเองอีกมั้ง
แล้วมาจอดอะไรตรงโค้งเนี่ย
นี่เอเลียสไปแล้วรีบตามมาเลยรีบตามมาเร็วเข้า นี่นายจะขับเร็วไปไหนเนี่ยตอนนี้เอเลียสตีไฟเลี้ยวซ้ายแต่เขาก็ไปขวาเฉยเลยสงสัยมันจะรวนจะสลับกันนะเนี่ย
เนี่ยมึงใช่ไหมเบน
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แน่ๆเลยถอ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 ย
นี่พวกมึงตามกูมาทำไมวะ พวกมึงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหม
เอเลียสพวกเราไม่เกี่ยวอะไรว้าวเอเลียสใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอเลียส
คือรถกูมันออกมาใหม่ๆเว้ยเบนเหมือนจะมาเป็นอะไรแบบเนี้ย
มันผิดพลาดกันได้เอเลียส
แล้วพวกมึงตามกูมาทำไมฮะพวกมึงตามมาทำไม
ฉันก็แค่ผ่านมาทางนี้เอเลียส
คิดว่ากูเชื่อมั้งเหรอ
ไม่เชื่อก็ตามใจเอเลียสขอตัวก่อนเอเลียสไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า
แล้วกูแม่งเลี้ยวซ้ายจะไปขวาเนี่ยมึงรู้เรื่องไหม
คิดตันไปเลยไปเลยไปเลยคิดตันไปเลยไปเลยคิดตันคิดตันไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะเบน มึงมีระบบปั่นไหมว่าคันเนี้ย
ทำไมถอยหลังแล้วตัวแอดังเนี่ย
ผีปอบเข้าสิงรถกูปะเนี่ย
ฉันบอกแล้วเอเลียสอย่าซื้อรถเพราะสวยนะเห็นไหมมันมีปัญหาแบบนี้แหละ
ต้องถอยก่อนโอ๊ย มันจะดังทำไมวะเนี่ย กูว่าต้องเอาไปไล่ผีออกแล้วย่างหมอผีไหมกูดิ
ผีเผลอมีที่ไหนล่ะเอเลียสมันมีอะไรเสียหรือเปล่า หรือว่านายทำน้ำอะไรหกใส่ไหม
โหแล้วกูนี่แห้งตลอดกูไม่เคยล้างด้วยซ้ำไอ้สัตว์เอาชิบหาย มันเปิดสารคดี แล้วมันปิดยังไงวะเนี่ย
มันมีปุ่มปิดอยู่เอเลียส
ปิดเพลงเบาะเลื่อนนี่นะ ไปแม่งทั้งอย่างนี้แหละเท่ดี
ตอนนี้เราเดาอะไรไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรถเอเลียสบ้างจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา อยู่ดีๆก็เปิดท้ายซะงั้นน่ะโอ้พระเจ้าช่วย
เออยิ่งเท่ไปใหญ่ไอ้ทัด
เอเลียสไม่ลงมาปิดบ้างหรอวะ
มันผิดปกติเลยนะเนี่ย
นี่เอเลียสฝากระโปรงเปิด
เอาไอ้สัตว์ปิดท้ายฝากระโปรงเปิด
มันคืออะไรเนี่ย
มึงจะเปิดอีกนะมึงอะ โหมันอะไรวะเนี่ย คอยดูให้กูด้วยนะเบน
เอเลียสท้ายมันเปิดอีกแล้ว
เฮ้ยมันจะได้ไปไหนมะเนี่ย ฮะกูถามจริงมึงทำอะไรเปล่า
เอเลียสไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยฉันจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ไงล่ะ
กูไม่ต้องทำอะไรกับระบบไฟรถกูแน่ๆเลยวะ
ฉันไม่ได้ทำแต่คริสตันทำ
ไอ้คิดดาน
เว้ยเอเลียสไม่เอาหน้าเอเลียสไปเลยคริสตันไปเลยไปเลย
แย่แล้วเอเลียสมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยตัวล็อกล้อแน่นายมันล็อกล้อจริงๆด้วยอ่ะ
อะไรครับ
นี่คุณมาจอดตัวนี้เลยต้องโดนใบสั่งแล้วก็ล็อกล้อนะครับเนี่ยเห็นไหมมันล้ำเส้นเนี่ยต้องล็อกล้อซะแล้วเนี่ย เดี๋ยวช่วยเดินหน้าไปอีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขวางคนอื่นเขา
โอเคเดินหน้าไปเท่าไหร่ก็บอกผมนะ
อะไรของนายเนี่ยแต่ฆ่าฉันหรือไง
เอาเหยียบหน้าไปหลังหลังไปหน้าว่างั้นกูไปเลยดีกว่า
แต่หยุดนั่นนายจะไปไหนอะ ตายที่ตุโทรสกัดไว้แล้ว